อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink กันนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ น้องแชงเนี่ยมีการมาอัปเดตรูปภาพนะลงใน ไอ จี เยอะเลยค่ะ มีทั้งรูปเก่าแล้วก็มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยภาพเก่าๆเนี่ยจะเป็นภาพตอนที่เธออยู่ที่เดนมาร์กค่ะ แหมงานนี้ค่ะโดนนกพิราบแกล้งด้วยนะคะคุณผู้ชม งานนี้ค่ะเธอมีกรี๊ดด้วยนิดนึงนะตอนท้ายค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ
동영상. 진짜 안 도망친다.
และก็เมื่อคืนนี้นะคะก็มีการมาอัปเดตค่ะว่าไปทานพิซซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ คาดว่าจะไปทานกันแบบยกทีมนะคะ หลังจากที่ดูบอลโลกจบแล้วแน่เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสาวๆ blackpink นะคะ ตอนนี้ค่ะพวกเธอก็อยู่ที่เบอร์ลินนะคะ ประเทศเยอรมันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะเล่นคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เห็นพี่อลิสของโรเซ่ค่ะ ก็มีบินไปที่นั่นด้วยเหมือนกัน ส่วนสาวๆ blackpink คนอื่นๆนะคะ ไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวอะไรนะ มีแค่พี่จีซูค่ะ มีการมาอัปเดตว่าคิดถึงยองโรนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็รวดเร็วมากๆนะ นี่เธอค่ะไปแสดงซีรีส์มาครบหนึ่งปีแล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ ก็เห็นมีการประกาศรางวัล China Year End ออกมาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ สาวๆ blackpink ค่ะ กวาดรางวัลนะ มาได้ถึง ห้า รางวัลด้วยกันค่ะ มี Best Selling K-pop Album Best Selling International Album ก็จากอัลบั้ม Born Pink ของพวกเธอนั่นเอง รวมไปถึงนะคะ Best Selling Female Single Best Selling International Female Single นะคะ แล้วก็ Best Selling Female K-pop Single ค่ะ จาก Pink Venom นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะคว้ามาได้ถึง ห้า รางวัลด้วยกันนะคะ จากประเทศจีนในปีนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะให้กับสาวๆ blackpink ด้วยนะคะอ่ะแอดก็อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของพวกเธอมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า